ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Rabbit Drinks นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาทำอินทผลัมนมหมีปั่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมส่วนผสมกันก่อนเลยนะคะ เราจะใช้อินทผลัมทั้งหมด แปด ลูก นมตราหมี หนึ่ง กระป๋อง นมข้นหวาน แล้วก็น้ำเชื่อม ส่วนผสมทั้งหมดมีเท่านี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราก็จะนำเนื้ออินทผลัมไปแกะเม็ดออก เราก็จะใช้เฉพาะเนื้อ จากนั้นเราก็จะนำมาเทใส่โถปั่น ตามด้วยนมตราหมี เราจะใช้ทั้งหมด หนึ่ง กระป๋องนะคะ ตามด้วยนมข้นหวาน สำหรับนมข้นหวานเนี่ยเราจะใช้ทั้งหมด ห้าสิบ มิลลิลิตร ตามด้วยน้ำเชื่อมนะคะ เราจะใช้ สิบห้า มิลลิลิตร จากนั้นเดี๋ยวเราจะไปปั่นกันค่ะ ก่อนใส่น้ำแข็งนะคะ แต่จะนำมาปั่นก่อนรอบหนึ่ง เพราะว่าตัวอินทผลัมในเนื้อค่อนข้างแข็ง พอเราปั่นเสร็จแล้วเราค่อยใส่น้ำแข็งลงไป จะทำให้การปั่นเนี่ยเนื้อละเอียดมากขึ้นพอเราปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำมาเทใส่แก้ว ปริมาณอินทผลัมนมตราหมีปั่นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ จากนั้นเราก็จะนำเนื้ออินทผลัมมาตกแต่งแก้วนะคะ เพื่อความสวยงาม เท่านี้นะคะเราก็จะได้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองชิมกันค่ะรสชาติของเขาก็จะมีความหอมหวานของนมตราหมี แล้วก็จะได้ความมันของอินทผลัมค่ะ